สวัสดีจ้า โอ้ยกลับกล้องแป๊บนึง สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> ตื่นมาแล้วก็เดิน นิดหน่อยออกกำลังกาย แล้วก็กลับมาบ้าน เผอิญเดินมาเจอ เห็ดค่ะทุกคน นี่หรือไม่ที่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดถั่วฝรั่งอะไรนั่นนะ ผู้ใดหูจักนี่ มันใช่หรือไม่นี่ค่ะทุกคน เนี่ย นี่ค่ะเห็นไหม ไม่ได้มีแค่สองดอกนะทุกคนมีอีกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ล้มสลบ นี่อีกดอกหนึ่ง โน่นอีกดอกใหญ่ค่ะคุณ นั่นค่ะ ไปดูมันใกล้ๆ นี่ค่ะ มันใช่เห็ดถั่วฝรั่งหรือเปล่า ที่เขาบอกว่ามันกินได้อะเขาว่าเห็ด5 ดาวอะจริงไหม พี่การก็เคยได้ยินแต่ชื่อการบ่เคยกินดอก ก็เพิ่งเคยเห็นเนาะเนาะนี่จ้ะมันจะอยู่จังซี่ล่ะ ข้างในมันเป็นจังซั่น เขาต้องล้างมือเด้เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดกินได้กินบ่ได้เนาะ เฮาก็ย้านแต่ว่าเอามือต่อยไปแล้วพี่น้อง กลับมาเบิ่งสองดอกนี้ก่อน นี่จ้ะ อันนี้อย่างนี้ อ๋อดอกนี้กำลังจุ่มๆบ่พี่น้องกำลังจุ่มๆกำลังจะขึ้นมาพี่น้อง นี่ค่ะ มันแม่นบ่เบิ่งต่อยเบิ่งอีกก่อน นี่ เห็ดถั่วฝรั่งนะที่เขาว่าเห็ดถั่วฝรั่งเห็ดถั่วฝรั่ง มันแม่นบ่ นี่ น้องบีน่ะเซเลบานนอกน่ะนางว่าเห็ดนี่5 ดาวเพราะว่านางชอบเบิ่งไอ้ เสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ต นี่ค่ะ ใช่ไหมคนที่กินเห็ดเป็นนะบอกพี่การหน่อย แต่พี่การก็ไม่กล้าเก็บเด้ พี่การก็หยิบขึ้นมาดูเฉยๆเลยนี่ดอกเล็กมันพี่น้อง นี่ นู่นอยู่ตรงโน้นอีก ไม่ ใครรู้ว่าเป็นเห็ดกินได้บอกพี่การหน่อยเด้อ มันอยู่ใต้ต้นอันเนี้ย ใต้ต้นสนใต้ต้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์พี่การด้วยค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าจ้า